อย่างเป็นทางการ แล้วก็คิดว่า งานในวันนี้คงเป็นประโยชน์ต่อชาวทันตแพทย์ แล้วก็ ผู้ที่เข้าร่วมในโครงการนี้ ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ผม ในนามของโรงพยาบาลก็ขอกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาเยือนโรงพยาบาลต่างจังหวัด นะครับ โรงพยาบาล ภูธร
เสถียรนะคะท่านน่ารักมากเลยค่ะวันนี้ท่านมีภารกิจด้วยนะคะท่านมาต้อนรับอย่างเป็นทางการทีเดียวและในโอกาสนี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียน
ก่อนอื่นคงต้องขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติเชิญดิฉันมาเปิดงานแล้วก็มา บรรยายพิเศษไม่อยากใช้คำว่าปาฐกถาพิเศษรู้สึกยิ่งใหญ่นะ <laughs> บรรยายพิเศษคือ มอบฟันเทียมให้กับผู้สูงอายุจำนวน9ความสุขพระราชทานจากฟันเทียมสู่รากฟันเทียมที่จะ พระราชทานคำสอนคำแนะนำพูดถึงแล้วก็โครงการต่างๆเพราะฉะนั้นหลังจากที่ถวายงานพระชนคือทำพระชนถวายนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านก็รับสั่งว่าตอนที่อยู่ห่างไกลความเจริญเนี่ยมีใครดูแลหรือเปล่า คือพระบาทสมเด็จองค์ท่านอยู่ตลอดเวลานะ ตอนนั้นเนี่ยมันปีพ.ศ. 2513 นั้นก็นานแล้วทันตแพทย์นะคะพระองค์ท่านก็เลยรับสั่งว่าการที่จะให้ราษฎรที่113นะคะเมื่อทรงเจิมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ออกไปบริการประชาชน ห่างจากเขตแดนพม่าเป็น6 กิโลเท่านั้นเองไป
พระองค์นี้เนี่ยนะครับก็ได้รับมอบมาจาก
ท่านที่4นะคะคุณสมพิษค่ะคุณประทีปฉิมเนตรค่ะนี้เราจะนำภาพประทับใจในวันนี้นะคะลง เคเบิลท้องถิ่นนะคะเพื่อกระจายให้กับคนในอำเภอปราณได้ทราบว่า ร้อยตรีชาวกาแก้วค่ะ โรงพยาบาลอำเภอจังหวัดประจวบมีโรงพยาบาลอำเภอปราณบุรีเท่านั้นที่มีค่ะเพราะเรามีอะไรเราส่งให้โรงพยาบาลหัวหินตลอดนะคะ
มันก็ได้นะคะ เพราะฟันคุณลุงเต็มปากแล้ว
ครับได้เลยครับ
ขนาดก็อยู่นี่โดนเรียกเลย
โรเตตตอนอยู่ ค่ะ
ครับห่างแล้ว